เริ่มมืดแล้วจ้า ตอนนี้ก็อยู่เวลาที่หกโมงเย็นนะคะ ดูสิคะที่ Canelli เนี่ยเขาเริ่มมืดแล้วนะ เห็นไหม พระอาทิตย์ไปแล้วและพระจันทร์ก็ขึ้นมารอแล้วด้วยซ้ำ นี่คือเนินเขาที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ส่วนที่มืดๆนั้นก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นไร่องุ่นกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อืมจะบอกว่ายังไงดี ที่เนี่ยเขามีแบบเป็นเนินเขาแล้วก็มีปราสาทอยู่ข้างบนนะคะ ก็แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชอบดื่มไวน์นะคะ หรือว่าที่พัก Bed and Breakfast ก็มีนะคะ แต่ถนนที่คุณขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณจะเดินเท้ามานี่แนะนำเลยนะคะ ให้ใส่รองเท้าผ้าใบเพราะว่าจะสะดวกมาก ถ้ามากลางวันเนี่ยจะเห็นถึงความสวยงามแล้วก็ศิลปะของคนทางแถบเพียวมอนเต้แคว้นนี้นะคะ จะอีกแบบหนึ่งเลย เพราะว่าสถานที่ของเขาเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับ